มีผู้ชายชวนไปดูหนัง ส่งเพลงมาให้ฟังก่อนนอนด้วยนะ
อาม่าเหงาวะเนี่ย อยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
คิดถึง พรุ่งนี้ไปช่วยขายโจ๊กนะ ม่าไปกี่โมงอะ
ตีห้า
มันเช้าจังอะ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะ น่าอิจฉามาก
ใช่
ในช่วงเวลาดีๆ ในสิ่งที่เรามีกัน เธอยังเป็นรอยยิ้มในทุกวัน เธอยังคงชัดเจนในใจ ขอบคุณที่คอยประคอง ที่โอบกอดฉัน
โอ
ไว้
ซานตาคลอสมาแล้วจ้า
เมื่อฉันเดินไป
ขอบใจนะลูกนะ ขอให้เจอสิ่งดีๆนะลูก
หัวใจของขอบคุณที่คอยประคอง ที่โอบกอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป ในหัวใจของเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน เธอยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ใครไปดูหนังเรื่องหลานม่ามาแล้วบ้าง ร้องไห้กันไหมคะ แม่ตาต้องร้องไห้แน่ๆเลยอ่ะ คิดถึงแม่เฒ่ามากๆ ทุกคนลองทายดูสิคะ ว่าพี่แชมป์จะร้องไห้ไหม น้ำตาลูกผู้ชายจะไหลหรือเปล่า ดูเสร็จเดี๋ยวแม่ตาจะมารีวิวให้ฟังนะ